แล้วมอบพระนามให้เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตส่วนตัวพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่สละราชสมบัติให้กับปวงชนชาวไทยยกพ่อขุนศรีอินทราทิตขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัย ไม่มีใครเขาทำหรอกครับคุณแบบนี้ กษัตริย์ในโลกหรือใครในโลกไม่มีใครเขาทำ เพราะนั้นทั่วโลกเขาจึงกลัวใจกษัตริย์ไทยตั้งแต่สุโขทัยแล้วค่ะคุณ ไม่มีใครเขาทำกันในโลกหรอกค่ะเป็นคุณขึ้นครองราชย์ใครยอมให้คนอื่นขึ้นมีแต่แย่งกันวันนี้ยังแย่งกันไม่เลิกเห็นไหมแต่กษัตริย์ไทยไม่ใช่ ถ้าประชาชนของพระองค์จะต้องเสียพระองค์ต้องเสียเอกราชในคนคนนี้ท่านไม่ยอมนะคะนั้นเนี่ย ขอมันโปรดมากที่พระองค์ทำเช่นนี้ พระองค์ไปกับพระมเหสีไทยมาถึงชัยบาดาลสุดท้ายพระองค์ไปอยู่ที่ทางเหนือของไทยไปสิ้นพระชนชีพทางนู้น พ่อขุนศรีอินทราทิตก็ไม่ทำให้เพื่อนเสียใจเลยดูแลสุโขทัยจนเจริญงอกงาม จนเจริญงอกงามมากจนมีตำนานเรื่องสุโขทัยในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของเราแสนอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ เพลงเก่าๆเนี่ยมันมีความหมาย เพลงเดี๋ยวนี้มีแต่ดนตรี เพราะนั้นเนี่ยเพลงเก่าๆไม่ใช่เป็นเพลงปลุกใจแต่เป็นเพลงที่เขาเล่าขานถึงตรงนั้นคุณอยากรู้อยุธยาร้องเพลงอยุธยาคุณอยากรู้บางระจันร้องเพลงอยุธยา บางระจันคุณไม่เคยขึ้นภูกระดึงเลยร้องเพลงภูกระดึงเป็นจบเลยรู้ว่ามีสระอโนดาตอยากรู้จักดอกไม้ไทยทั้งประเทศร้องเพลงชมดอกไม้ให้เป็นเลยชมพนาจำปาจำปีกุหลาบราตรีทั้งชมพนาและกันนิกาโอ้ เดี๋ยวนี้ร้องเป็นไหมล่ะร้องไม่เป็นไงก็เลยไม่รู้ว่าดอกไม้ไทยมีอะไรไปร้องเพลงฉันรักเธอเธอรักฉันแหกปากแหกจบ แล้วก็ใช้แต่ดนตรีตุ้มตุ้มตุ้ม มันช่วยอะไรอะดนตรียิ่งทำให้คนไม่ใช่ฮึกเหิมนะดนตรีทำให้จิตใจยิ่งแบบ บ้าคลั่งขึ้นทุกวัน ทำไมถึงเป็นไทยแล้วดนตรีไทยมันอ่อนช้อยทำให้จิตใจมันเย็นลงทุกไหมทุกอย่างมันทำให้เราเย็นแต่เราไปแห่แหนเอาอะไรก็ไม่รู้ประเพณีตัวเองหายหมด เช่นเดียวกันเหมือน พระองค์มีพระโอรสนะคะ พระโอรสของพระองค์นั้นเก่งมาก พ่อกูชื่อศรีอินทราทิตแม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบาทเมืองตัวกูคือสมัยนั้นคือคำว่ากูสมัยนั้นคือพ่อขุน รามคำแหงเห็นไหมคะ เพราะอยากให้รู้คนในอนาคตรู้จักประวัติ บ้านเมืองของมันบ้านได้มาด้วยความยากลำบาก พ่อขุนรามคำแหงนั้นแรงกล้าทรงปัญญาเริ่มคิดอักษรใหม่ตัวอักษรเรียกชื่อลายสือไทยจารึกเรื่องลงไว้ในศิลาเห็นไหมคะครูป๊อเก่งนะท่องกลอนไม่ได้เก่งหรอก ฉันท่องได้เพราะครูสมัยนั้นเขาให้ฉันเติมคำในช่องว่างไง มันถ้าท่องกลอนได้ร้องเพลงเป็นเติมได้หมดทุกช่อง เพราะครูเขาถ้าเขานักเรียนสอบไม่ได้ครูไม่ขึ้นชั้นครูก็พยายามให้นักเรียนจำให้ได้นะฉันจำได้แต่สมัยเรียนแล้วนะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยพ่อในสมัยพ่อขุนราม ชนช้างเป็นครั้งแรก ยุทธหัตถีกับเจ้าเมืองฉอดท่านชนะด้วย นะคะ สุโขทัยเจริญงอกงามมาเรื่อย แต่ตอนหลังนี้สุโขทัย เมื่อประชากรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอาหารไม่พอค่ะ เพราะสุโขทัยเป็นแก้มลิงค่ะที่รักทุกวันนี้ก็ยังใช่นั่นคือหมายถึงว่าเป็นน้ำล้อมรอบการปลูกข้าวอะไรก็แล้วแต่มันจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยในประวัติศาสตร์ชัดเจนคุณไปถามไหนก็ได้โดยเฉพาะกรมศิลปากรไปถามเลย อยุธยาไม่เคยมาตีสุโขทัย สองเมืองนี้ผนวกก็เป็นแผ่นเดียวกันเพราะสุโขทัยไปอาศัยอาหารของอยุธยา ไปขอ อยุธยามาช่วย มันเลยเป็นผนวกเป็นทองแผ่นเดียวกันสองเมืองนี้ไม่เคยตีกันไม่เคยทะเลาะกัน เลยกลับกลายเป็นทองแผ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมารู้จักสุโขทัยสักนิดนะคะ เรามีศาสนาเลื่องลือในพระเจ้าลิไทยหรือพระเจ้าอลิไทย
ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย มีบ้านเมืองของชาวไทยตั้งถิ่นฐานและเจริญรุ่งเรืองในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอันสมบูรณ์ เช่น หริภุญชัย สะหลวง สองแคว ศรีสัชนาลัย สุโขทัย สุพรรณบุรี ลพบุรี นครศรีธรรมราช การเกิดขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่ 18 จึงเนื่องจากปัจจัยที่พร้อมทั้งสภาพภูมิศาสตร์ ตำแหน่งที่ตั้งที่สามารถควบคุมเส้นทางการค้าและการคมนาคมระหว่างบ้านเมือง และปัจจัยทางสังคมที่เกิดจากอิทธิพลของเขมรโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ได้เสื่อมอำนาจลง รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของผู้นำไทยที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรไทย จารึกวัดศรีชุมได้บอกเล่าเรื่องราวการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยว่า เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุงสิ้นพระชนม์ ขอมสมาดโขลนลำพงได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัย ผู้นำไทยสองคนคือ พ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาว ได้รวบรวมชาวไทยขับไล่พวกขอมออกไปได้สำเร็จ พ่อขุนบางกลางหาวได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง ปกครองสืบต่อกันมา 9 พระองค์ เมืองต่างๆในบริเวณลุ่มแม่น้ำปิง ยม น่าน ได้พัฒนาขึ้นจากชุมชนทางการค้าโบราณ ระหว่างกลุ่มบ้านเมืองในบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง กับบ้านเมืองในลุ่มน้ำน่าน บ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทางตะวันตกไปถึงฝั่งทะเลอันดามัน ทางใต้ถึงอ่าวไทย นครศรีธรรมราช ขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยขยายออกไปอย่างกว้างขวางในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ดังปรากฏชื่อเมืองต่างๆในจารึกพ่อขุนรามคำแหง ที่น่าศึกษายิ่งคือมีระบบการจัดผังเมืองอย่างชาญฉลาดพบว่า กรุงสุโขทัยมีร่องรอยคูน้ำ คันดิน กำแพงเมือง มีการระบายน้ำจากภูเขาสูงผ่านตัวเมืองไปลงแม่น้ำยม ยามน้ำหลากมีตระพังเก็บกักน้ำ มีสรีดพงหรือทำนบพระร่วง ผันน้ำมาเก็บกักไว้ใช้ในยามแล้ง ข้อความในจารึกหลักที่ 1 ยังแสดงย่านที่อยู่อาศัย ย่านตลาดการค้า ไร่นา และบริเวณศูนย์กลางทางศาสนา ประกอบด้วยพระอารามใหญ่น้อย สถูปเจดีย์ พระพุทธรูปมากมาย เนื่องจากพ่อขุนรามคำแหงของสุโขทัยนั้นทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง จึงให้สถาปนาพระอารามใหญ่น้อย ทั้งฝ่ายคามวาสีและอรัญญวาสี สร้างพระบรมธาตุเพื่อสักการะบูชา ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ รวมทั้งอาราธนาพระสงฆ์ผู้รู้มาเผยแผ่พระธรรมคำสอน ดังความที่ว่า กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันราม มีพิหารอันใหญ่ มีพิหารอันราม หลักฐานเหล่านี้ยังได้สะท้อนให้เห็นภาพบ้านเมืองสุโขทัยอันใหญ่โตกว้างขวางสวยงาม รวมทั้งอาชีพการทำมาหากินของผู้คนชาวสุโขทัย ดังความในจารึกที่บอกว่า เมืองสุโขทัยนี้ดี เจ้าเมืองบ่เอาจะเกาะในไพร่ ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจะใคร่ค้าช้างค้า ใครจะใคร่ค้าม้าค้า ใครจะใคร่ค้าเงินค้าทองค้า นอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองสุโขทัย และที่เมืองศรีสัชนาลัย ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมผลิตเครื่องถ้วยชาม เป็นสินค้าออกเพิ่มพูนรายได้ที่สำคัญด้วย แม้อาณาจักรสุโขทัยจะหมดอำนาจทางการเมือง ถูกผนวกเข้ากับกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรใหม่ของคนไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แต่มรดกทางอารยธรรมยังคงหยั่งรากลึกในสังคมไทยตลอดมากว่า 700 ปี
ณ ดินแดนต้นน้ำกกแห่งโยนกนาคนคร เจ้าสิงหนวัติพานึกย้อนเห็นแผ่นดินถิ่นวิไล พ่อขุนศรีนาวนำถุมเริ่มรวบรวมสุโขทัยทั้งศรีสัชนาลัยจากขอมไว้หลายครั้งคราว พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว ตีขอมแตกระนาวตั้งอาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนผาเมืองเสียสละแผ่นดินให้พ่อขุนศรีรักษาไว้เป็นปฐมเจ้าแผ่นดิน ปฐมบทแห่งแผ่นดินถิ่นสยาม จารึกพ่อขุนรามแสนยิ่งใหญ่ อิสระชนแผ่นดินธรรม
แผ่นดินไทย
ผ่องอำไพ ลายสือไทยสะท้อนถิ่นแผ่นดินทอง ร่องรอยอารยะแห่งสยาม
แห่งสยาม
ตั้งเขตคามผังเมืองวางอย่างถูกต้อง
เขตคาม อย่างถูกต้อง
ย่านการค้า
งานการค้าการ
การศาสนาการปกครอง
การปกครอง
พ่อครองลูกปรองดองแสนสุขใจ
พ่อครองลูก ปรองดอง ใส่ใจ
พ่อครองลูกปรองดองแสนสุขใจ กำเนิดความงดงามสยามประเทศ แผ่ขยายอาณาเขตอย่างยิ่งใหญ่ ปรากฏอำนาจบารมีศรีวิไล สุโขทัยสะท้อนธรรมมั่นดำรง พระอารามสถาปัตย์อัจฉริยะ พระธรรมวรรณคดีที่สูงส่ง วัฒนธรรมประเพณีที่ธำรง สืบสายตรงเรืองรุ่งแต่กรุงสุโขทัย บูรพกษัตริย์เก้าพระองค์ทรงครองเมือง ทำนุบำรุงรุ่งเรืองจนกว้างใหญ่ พระเจ้าอยู่หัวสติปัญญาเลิศกว่าใคร เราอ่านออกเขียนได้มายืนยาว ใครใคร่ค้าช้างค้า ค้าเงินค้าทอง ค้าในน้ำมีปลาในนามีข้าว สุโขทัยแสนสวยงาม แผ่ร่มเงา จนเชื่อมเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาค่ะ